วันนี้เราอยู่ในงาน Praew Beauty Iconic นะคะ ซึ่งเป็นงานที่ประกาศรางวัลของสาขาต่างๆนะคะใน Industry Beauty ค่ะ
ใช่ค่ะ พลาดไม่ได้อยู่แล้วสำหรับ SLC Group เรานะคะ ก็ได้รับรางวัลในฝั่งของคลินิก แล้วก็ในฝั่งของแคลร์นะคะ ในฝั่งของคลินิกมีอะไรบ้าง วันนี้ก็เพื่อตอกย้ำนะคะ ว่าเราเป็นผู้นำอย่างแท้จริงของเครื่องยกกระชับนะคะ เราก็ได้รับรางวัลอีกนะคะ ในเรื่องของ
หนึ่งรางวัล
Thermage นะคะ ซึ่งพวกเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเครื่องที่มาตรฐานมาก ยกกระชับผ่านไปแล้วในเรื่องของเครื่องในช่วง
กระชับสัดส่วนนะคะ
กระชับสัดส่วนนะคะ ก็ Fat Killer หรือ Fat Freeze นะคะ ก็ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็จบไปสำหรับคลินิกสำหรับแคลร์มีอะไรเอ่ย
ส่วนแคลร์นะคะปีนี้เราก็ได้รับรางวัลอีกหนึ่งรางวัลจากแพรวนะคะ ที่ผ่านมาเราเนี่ยเราได้รับไปแล้วถึง 3 รางวัลนะคะ รางวัลนี้เป็นรางวัลที่ 4 ของแคลร์ทรีทเมนต์แผ่นของเรานะคะ เป็นตัวที่
สีฟ้า
สีฟ้าเป็นตัวสุดฮอตสุดเจ๋งนะคะ
โอเค
เป็นที่ยืนยันแล้วว่าสินค้าเรามีทั้งคุณภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ popular อีกต่างหากใช่ค่ะ
ได้รับการยอมรับนะคะ ปีนี้เรามีในเรื่องของtreatment pad สีใหม่ก็คือสีเขียวฝากด้วยนะคะสำหรับtreatment
เขียวนะคะ
pad สีเขียวของเราอีกอันหนึ่งนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณทุกโหวตด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ